สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Pet Remake กันอีกเช่นเคยกับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตนะครับผมเกี่ยวกับตัวของกิจกรรมใหม่แล้วก็ร้านค้าใหม่รวมถึงโปเกมอนใหม่อีกแล้วนะครับที่เข้ามาภายในตัวของ Red Draw ในรอบนี้นะครับว่ามีโปเกมอนตัวไหนที่น่าสนใจหรือกิจกรรมไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับอ่ะโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะให้ช่องของเราเนี่ยไปถึง สองหมื่น sub ภายในปีนี้กันด้วยละกันนะครับไปลุยกันเลยละกัน เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Beast Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องนึงที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสองโปเกมอนตัวใหม่กันก่อนละกันเนาะที่เข้ามาในรอบนี้นะครับซึ่งโปเกมอนสองตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของเมเมลแทงนะครับผมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวของเซเลบี้นะครับผมอีกหนึ่งตัวด้วยกันนะครับซึ่งโปเกมอนสองตัวนี้เนี่ยก็จะแบ่งแยกเป็นสองชนิดนะครับโดยเมเมลแทงเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันที่ค่อนข้างสูงนะครับผมอ่ะสำหรับโปเกมอนตัวนี้เนาะถ้าพูดถึงว่าตัวของโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าจำเป็นที่หรือว่าน่าสนใจกันบ้างเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วนะครับเนื่องจากว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยจะตีแรงตามเลือดของตัวเองถึกอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนสายโจมตีเจาะเกราะทะลุเกราะเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากมันก็เลยทำให้โปเกมอนตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ณปัจจุบันนี้แล้วนะครับแต่ว่าตัวของโปเกมอนตัวนี้เนี่ยก็ยังมีความสำคัญในการนำไปทำโปเกมอนเมกาอย่างตัวของเมกาเดนซี่ได้ด้วยเช่นกันเนาะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นธาตุเหล็กคุณสามารถเอามาเป็นตัวของวัตถุดิบในการ
อันดับแรกเลยนะครับ
convert เป็นสติกเกอร์ตรงนี้ได้นะครับจากตัวของการเป็นธาตุเหล็กของตัวเขานั่นแหละนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกเนาะสำหรับตัวของ Red Draw นะครับ ต่อมาตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของเซเลบี้นะครับเซเลบี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนสาย support ที่น่ารำคาญอยู่พอสมควรด้วยเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะได้ตัว support ดีๆ สักหนึ่งตัวที่สามารถ save ชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้ หนึ่งถึงสอง ตัวในการช่วยรีลงรีเลือด หรือว่าการมี ซี ซี นะครับที่เอาตัวของอ่าพืชหรือว่าตัวของเถาวัลย์เนี่ยจับศัตรูนะครับผมแล้วก็มีการลดกงลดเกจจาก ultimate skill ในเรื่องของการเพิ่ม speed ด้วยก็เช่นกันนะครับตัวนี้เองเนี่ยก็ยังคงเล่นได้ดีอยู่นะปัจจุบันเนาะเนื่องจากว่าโปเกมอนตัวนี้เองเนี่ยนะครับถ้าหากว่าต้องการเล่นจริงๆเนี่ยคุณอาจจะต้องเล่นมันจนถึง แปด ดาวเป็นขั้นต่ำเนาะเพื่อที่จะให้ตัวของ passive ใบไม้ของเขาเนี่ยสามารถแปะโปเกมอนที่เป็นตัวแบกของเราเนี่ยอย่างน้อย สอง ตัวนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการรีลงรีเลือดให้ได้ดี แล้วก็การทำให้ตัวของเถาวัลย์เนี่ยสามารถจับศัตรูได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเช่นกันนะครับจากการที่ตัวละครของเขาเนี่ยเป็น สิบเอ็ด ดาวนะครับตรงนี้เนาะซึ่ง skill นี้เองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะป่วนอยู่พอสมควรนะ ถ้าใครเล่นในแนวแบบว่าตัวแบก damage หนึ่งตัวที่เหลือก็เป็น tank support หมดเลยเนี่ยถือว่ายังน่าสนใจอยู่ แล้วก็ ถ้าหากว่าใครอยากได้โปเกมอนตัวนี้ไปเป็นวัตถุดิบในการทำ Mega เนี่ยก็จะทำตัวละครตัวไหนได้บ้างนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของ มิว ทู เอ็กซ์ แล้วก็ มิว ทู วาย นะครับแล้วก็เป็นโปเกมอนสายพลังจิตเนาะสามารถเอามา convert เป็นสติกเกอร์ของโปเกมอนเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เลยในเรื่องของ Red Draw สองตัวละครนี้นะครับผมถ้าหากอยากจะเชียร์ให้เปิดแนะนำว่าเปิดเซเลบี้แล้วก็ทำแปดดาวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะดีกว่าในการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่นะครับผมตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเปิดแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือตอนห้าทุ่มนะครับผมในวันพรุ่งนี้จะมี Blitz War นะครับของโปเกมอนตัวใหม่ที่เข้ามาสำหรับคนที่เล่นโปเกมอน Fairy หรือโปเกมอนสาย Sandstorm อย่างดินและหินนะครับอย่างตัวของไชนี่บังกิรัสตัวนี้จะเข้ามาให้เปิดใน Blitz War แล้วด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่าอยากจะเล่นตัวนี้อยู่ใครเล่นทีมดินทีมหินทีมกราดอนทีมเมกาเดนซี่อยู่เนี่ยก็สามารถรอเปิดตัวนี้มาเป็นตัว key หลักในทีมได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเขาจะมี skill passive Sandstorm ที่จะทำให้ตัวของเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยตีแรงมากยิ่งขึ้นอันไหนอันนี้นะฮะ passive Sandstorm นะครับที่จะทำ damage ต่อเนื่องในแต่ละรอบนะครับผมแล้วก็จะทำให้ตัวของโปเกมอนธาตุดินธาตุหินเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ boost damage ได้ค่อนข้างเยอะมากทีเดียว ส่วนรีวิวจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวรอลงคลิปเร็วๆนี้ละกันเนาะสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับต่อมานะครับกิจกรรมอื่นๆที่เข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีตัวของ World Boss นะฮะรอบนี้เนี่ยก็จะเป็น World Boss แกงก้าที่มีเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วนะครับสำหรับตอนนี้เนาะซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมีแบ่งแยกเป็น สอง อย่างด้วยกัน อันดับของผู้เล่นนะครับในแต่ละวันกับตัวของอันดับ Union ที่จะได้รับนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะได้ตัวของน้ำตาสีฟ้าหรือว่า Blue Sphere Potential นะครับในการอัพ Potential ให้กับโปเกมอนอย่าลืมลงกันด้วยละกันนะครับวันละ สาม ครั้งเพื่อที่จะรับของรางวัลจากตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะที่เหลือก็จะมีนะครับผม กิจกรรมใหม่นะครับ เจ้าตัวของกาชาปองตรงนี้นะครับ โดยกาชาปองตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาให้เราเล่นเนี่ยเป็นระยะเวลาทั้งหมด สาม วันด้วยกันนะครับ โดยในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีรอบหมุนฟรีให้กับเราได้หมุนกันด้วยนะครับ และในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถหมุนกาชาปองตรงนี้เนี่ยได้วันละ สองร้อย รอบนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าในกาชาปองตรงนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจหรือสำคัญสำคัญบ้างไหมต้องบอกตามตรงว่าแทบจะไม่มีอะไรที่น่าสำคัญเลยนะครับผมณตอนนี้ณปัจจุบันเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากขนาดนั้นพี่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องเปิดละกันเนาะเพราะมันเปลืองเพชรนะครับเอาเพชรไปเปิดบิตวอลจะรู้สึกดีกว่านะครับผมอ่ะสับตัวของกาชาปองตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น Time Limited Event นะครับซึ่ง Time Limited Event เนี่ยก็จะมีการ Reset Pack เติมเงินอีกแล้วนะครับซึ่งแพ็กเติมเงินในรอบนี้เนี่ยก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอย่าลืมมารับตัวของแพ็กฟรีนะครับผมที่เราเนี่ยจะได้ตัวของข้าวปงข้าวปั้นแล้วก็เพชรเกือบเกือบ สองหมื่น ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็ซึ่งรีเซ็ตไปเมื่อคืนนั่นแหละนะครับรอบนี้เนี่ยก็จะมีแพ็กเพิ่มเติมที่จะมีตัวของกราดอนนะครับมาแทนตัวของเรคูซ่าใครที่จะทำกราดอนอยู่นะครับก็สามารถเติมได้แล้วก็แพ็กเติมเงินอันนี้นะครับผมก็ยังคงเป็นแพ็กที่เราเนี่ยจะได้ตัวของเฟืองสามร้อยอันเอาไปหมุนหุ่นยนต์เพิ่มเติมนะครับหรือว่าตัวของการ รี ไอ วี โปเกมอนให้ได้ สามสิบเอ็ด นะครับหรือแพ็กมาชาโดแพ็กในคอสมานะครับและรอบนี้พิเศษหน่อยนะครับผมจะมีตัวของแพ็ก Shiny Mega Sernite มาให้เราซื้อกันด้วยในราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกอยู่พอสมควรเลยเพราะราคาแค่ เจ็ดสิบ บาทเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามากันใน Blitz War ก่อนหน้านี้ซึ่งถ้าหากว่าใครกดไม่ทันนะครับยังไม่มีการกดใน Red Door แล้วก็ยังไม่ได้วนกลับมาเร็วๆนี้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้นะครับตัว control ชั้นเยี่ยมนะครับผม damage ดี ซี ซี หนาน่าสนใจมากนะครับหนึ่งตัวหรือถ้าหากว่าใครอยากได้ตัวของ อาวุธประจำตัวของเขาด้วยเนี่ยซึ่งจะช่วยเพิ่มในเรื่องของการ control ได้กับอีกฝ่ายเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ damage เพิ่มขึ้นและทำให้พวก skill ของเขาเนี่ยแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็สามารถซื้อได้ในราคา แปดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับผมและก็ยังมีในเรื่องของอย่างอื่นเพิ่มเติมจากตรงนี้อีกนะครับเผื่อว่าใครสนใจก็สามารถจัดได้เลยแต่อย่างไรตรงนี้เนี่ยตรงนี้พี่ก็จะซื้อไว้แน่นอนหนึ่งตัวเพราะว่าทีมเนี่ยขาด ซี ซี อยู่ก็อยากจะเก็บมันมาไว้แล้วก็ทำเอาไว้สักแปดดาวหรือสิบเอ็ดดาวนะครับถัดมาก็แพ็กอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะครับก็ยังคงมีเหมือนเดิมเดียนซี่จิราชิเซนาอัตนะครับแล้วก็รูนสโตนนะครับผมที่อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจในการเติมเงินมากสักเท่าไหร่หลักๆนะครับที่น่าสนใจก็จะมีประมาณนี้เนาะ Shiny Mega Sernite นะครับมาชาโดนะครับผมเน้นเอาเพชรกับชิปแดงเอาไว้นะครับแล้วก็ตัวของอัปเกรดไอเทมสีส้มตัวของเนคอสมาด้วยก็เช่นกันนะครับแพ็คคล้ายๆกันเนาะเนคอสมาเนี่ยถ้าทำได้ขึ้นสิบเอ็ดดาวสิบสองดาวไปเลยจะค่อนข้างเก่งนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับในหน้าของ Voice Pack นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะมีเซตของ เซอาร่าที่จะกลับมาให้เปิดเมโอเลซ่านะครับผมกราดอนนะฮะกราดอนเนี่ยน่าเปิดมากๆนะครับ เติมไว้เพื่อที่จะเอาเพชรหมื่นเก้านะเพราะว่าเพชรมันได้เยอะนะครับและใครที่ทำไพรมอนกราดอนเนี่ยก็สามารถซื้อเก็บทำดาวไปเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันนะครับที่เหลือก็จะเป็นเซมินนะครับเคียวเล่มนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำไว้เคียวเล่มเนาะก็มีให้เปิดอยู่หรือใครจะรอตัวของ Red Draw กลับมาก็ได้ และอย่างอื่นก็คล้ายๆเดิมนะครับ Summer Pack Sale Skin นะครับผมรอบนี้ก็จะมาเป็น skill เซเลบี้ถ้าอ่า Shiny บังกีรัสนะครับผมอ่าตัวของมาชาโดนะฮะลูนาร่าแล้วก็ตัวของเซอร์ไนท์นะครับ Shiny เซอร์ไนท์ในร่างของถือร่มเนาะอ่ะอันนี้ก็จะราคาประมาณนี้นะครับกรอบรูปต่างๆ ที่อาจจะมาใน Beast War นะครับก็มีให้เติมด้วยเผื่อใครอยากได้กรอบรูปเนาะ skin ต่างๆ อื่นๆเพิ่มเติมก็มีอีกเพียบเลยนะครับผมอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยในการอัปเดตนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะเพราะว่าอีเวนต์เองเนี่ยก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมมาด้วยนะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้ที่จะมาพูดถึงก็จะมีแค่โปเกมอนสองตัวหลักๆ แพ็กใหม่ Shiny Mega Cernite ที่เข้ามานะครับผมแล้วก็ตัวของการเติมเงินนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ Shiny บังกีรัสที่กำลังจะเข้า Beast War ส่วน Shiny บังกีรัสเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะทำคลิปรีวิวมาให้นะครับว่าตัวมันจะเป็นยังไงนะครับได้เปิดมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าอยากรู้นะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยละกันใครยังไม่ได้กด Subscribe ที่เพิ่งมาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกด sub กันไว้ด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake กันด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน